เดี๋ยวผมจะมาสอนการลากหัวของซองควงนะครับ แล้วก็นั่งลงแล้วก็
กดนั่ง กดนั่ง
กดลากลงครับ เนี่ย แบบนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้เลย
เดี๋ยวมันไม่ใช่ลากขึ้นอย่างนี้เหรอ
แต่มันก็ต้องยิงแล้วก็ถูกแล้วไง
มันต้องลากเอ้ยพี่มันต้องลากขึ้นดิพี่ไม่ใช่ลากลงผมเห็นคนอื่นลากขึ้นอย่างนั้น
ไม่คุณผิดแล้วไอ้พวกนั้นมันไม่มีการศึกษาไง
ก็นะครับเวลาผมลงคลิปเนี่ยของใครไม่แจ้งเตือนนะครับรบกวนเพื่อนๆด้วยนะครับให้กดยกเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับกดกระดิ่งแล้วก็เลือกเป็นทั้งหมดนะครับเพียงเท่านี้เวลาผมอัพคลิปจะได้แจ้งเตือนนะครับเพื่อนๆ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นเมโสโปเตเมียทุกคนกันด้วยครับผมนะ เพื่อนๆครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมให้เพื่อนๆมาดูอะไรบางอย่างนะครับก็ซึ่งนะครับมีเด็กคนหนึ่งทักมาใน Fanpage ผมแล้วก็นี่ไงนี่มาถึงก็กดไลค์แล้วนี่ทักมานานแล้วครับผมนะแต่ว่าผมเพิ่งมาตอบไงเพิ่งมาเห็นไงเพื่อนๆเห็นไหมนี่วันนี้วันพฤหัสก็ประมาณ1สัปดาห์ที่แล้วอะนะประมาณ1สัปดาห์ที่แล้วเขาทักมาผมนะครับก็นี่ไง สวัสดีครับพี่เสือรูปอะไรเนี่ยอ๋อเป็นรูปคลิปผมเองนะนี่รูปนี้เป็นรูปคลิปผมเองนะเห็นหลังคลิปพี่บอกว่าหาคนสอนเล่น Free Fire โหดๆผมเห็นพี่เล่นแล้ว skill การเล่นของพี่หมาไม่แดกเลยครับโอ้โหนี่เขาว่าผมแล้วเนี่ย เสียใจจังเลยเนี่ยเขาว่าผมหมาไม่แดกเนี่ย IPS นี่คือ แคน PS ใช่ไหมเพื่อนๆนี่อ๋อนี่ผมรู้จักอยู่นะ Discord ผมเองเข้ามาได้ถ้าพี่อยากเล่นโหด โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็ขอทักคุยอะไรกับน้องเขาก่อนนะเผื่อบางทีเดี๋ยวผมก็จะเข้า Discord น้องเข้าไปนะ เดี๋ยวพี่
พอดีพอดี
เดี๋ยวทำไมเสียงเด็กจังวะ
ผมอายุ13ครับ
อ๋อเออว่าทำไมเสียงเด็กจังเลย
พอดีว่าเมื่อก่อนผมอยู่แคนPS ไงผมก็เลยต้องปลอมเสียงเพื่อไม่เปิดเผยตัวตน
ฮะ เดี๋ยวก่อนอยู่แคน PS เหรอเมื่อก่อน
ใช่ใช่
แล้วทำไมอยู่แคน PS มันต้องปลอมเสียงด้วยเหรอวะ
ใช่ครับต้องปลอมเสียงเพื่อไม่ให้ทุกคนรู้ครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ เนี่ยพี่สอนตั้งพี่สอนตั้งไอวอลหน่อย
อะไรอ่ะ ได้ได้ได้
ทำมันต้องกดนั่งกดอะไรไหม
นี่เลย ขั้นแรก ขั้นแรกต้องนั่งก่อนเลยต้องนั่งก่อน
เอากดนั่งแล้วไงต่อ
นั่งก่อน
กดนั่ง
จากนั้นเราก็หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วก็ตั้งเลยครับแล้วก็ตั้งแบบนี้เลย
อ๋อ
นี่แบบนี้ถ้าเราเห็นศัตรูอยู่ด้านหน้านะ
กด
ก็เราก็ต้องตั้งแบบนี้ตั้งนั่งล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 งแบบนี้เลย
อ๋อกดนั่งแล้วกดวางเลยใช่ไหมพี่
กดนั่งนั่งแล้วก็ให้เพื่อนถ้าคุณอยากไปให้เพื่อนเขายิงสักหนึ่งนัดแล้วก็คุณก็ค่อยๆวางครับ เนี่ยแบบนี้เลยใช่
อ๋ออาจจะตอนนี้สอนลูกซองหน่อยดิ
ได้ได้ครับได้ครับ ไหนอยู่ไหนครับ
มาตรงกลางมา
เดี๋ยวผมจะมาสอนการลากหัวของซองควงนะครับ มานี่ครับเนี่ยผมถือปืนไว้เลยครับถือปืน
ถือปืนกดนั่ง
แล้วก็นั่งลงแล้วก็
กดนั่ง
กดลากลงครับ
อ๋อเอากดนั่งลงอย่างนี้เหรอ
แล้วก็ตามยิงไปด้วยครับ
เดี๋ยวถ้าคุณทำให้ผมดูใหม่ดิ
เนี่ยตอนแรกเราก็นั่งก่อนนะครับแล้วก็
กดนั่ง อ๋อ
เนี่ยแบบนี้เลยแบบนี้เลย
เดี๋ยวมันไม่ใช่ลากขึ้นอย่างนี้เหรอ
แบบนี้เลย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มันไอ้พวกนั้นเป็นเรียนไม่ถึงขั้นสุดไง มันแบบได้ตามมาจากเพื่อนพวกนี้ไง อันนี้ถ้าการยิงที่สุดต้องยิงลงแบบนี้นะครับ
อ๋อ
เนี่ย
<coughs> เอายิงลงอย่างนี้เหรอ เอ้ยพี่ไม่ต้องลากขึ้นดิพี่ไม่ใช่ลากลงผมเห็นคนอื่นลากขึ้นอย่างนั้น
ไม่ไม่คุณผิดแล้วไอ้พวกนั้นมันไม่มีการศึกษาไง การเล่นเกม Free Fire เนี่ยถ้าไอ้พวกร่างคือไหนเป็นพวกไอ้พวกไม่มี สมองอะไอ้พวกแบบชอบก๊อปคนอื่นอะ
เดี๋ยวพี่
มันก็คล้ายเกมนี้แหละครับ
เดี๋ยวใจเย็นก่อน ตกลงลากขึ้นหรือลากลง
ลากลงครับลากลง เนี่ยถูกต้องแล้วครับถูกต้องแล้วครับ
อ๋อ ถูกต้องเลย ขอลองแบบหนึ่งหนึ่งแบบจริงจังเลยได้ไหม
อ๋อได้เลยครับ
อันนี้จริงจังเลยนะจริงจังเลยนะ พี่อยู่ไหนเนี่ยพี่ เดี๋ยว พี่หนึ่งหนึ่งมันต้องอัดหัวไม่ใช่พี่
อะไรครับ เชื่อผมกลัวเหรอครับ เก่งมากเลยครับการยิงลง
ยิงลงอ๋อเมื่อกี้ผมยิงลงใช่ไหมผมผ่านภารกิจไหม ถ้าคุณเป็นครูผมเนี่ย
อ๋อยังไม่ผ่านเลยครับ
ยังไม่ผ่านใช่ไหม
ใช่ใช่
มา เดี๋ยวนะพี่ ทำไมพี่เงียบจังพี่ เป็นอาจารย์ผมต้องสอนพี่ต้องสอน
พี่ พี่ใช้สติ ใช้สติ
โอ้พี่
โอ้โหเก่งมากเลยครับ
แต่ไม่เดี๋ยวพี่แต่ผมยิงไม่ยิงเข้าหัวเลยนะ
การยิงที่จะต้องยิงที่ต้นขาครับ
ฮะ
การยิงไอ้พวกที่ยิงหัวนะครับมันยิงแบบเด็กเด็กน้อยไงมันยิงคนอื่นแล้วพอเขาตายอะมันตายแบบไม่เท่ไง
โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวพี่
คุณเลยต้องยิงตัว
อย่าพูดมากเดี๋ยวช่องผมมีดราม่า โถ่เหี้ยพี่โหดจังเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่เป็นอาจารย์พี่ต้องยิงหัวสิไม่ทำไมต้องพี่มายิงตัวผมทำไมเนี่ย
อ๋อเป็นทดสอบจิตครับ
ทดสอบจิต
ว่าคุณหัวร้อนไหม
เย็ดเคทดสอบจิต
กันเลย โอ้โห
เดี๋ยวกูค้างไอ้เหี้ยกูค้าง
มากเลย
เพื่อนดูดิครับผมยิงเขาตายผมหลุดเลยเนี่ย โอ้เกิน เอ้ยคุณเล่น Free Fire เป็นไหมเนี่ยคุณต้องลงมาตรงนี้ดิ เอออยู่งั้นแหละมาคนละมุม เอาเลยมาเอาเลย
มา กรุณาช่วยออกมาด้วยนะครับ
ไม่คุณชอบแอบไงเมื่อกี้ผมบุกตัวตลอดเลยโอ้อาจารย์มาสาอะไรวะแอบลูกตุ๊ดชิบหาย
คุณมันดูถูกผมไปละ
ผมรู้นะว่าคุณทำอะไรอ่ะ นี่ลูกเพื่อนก็ดูดิครับโอ้โหดึกๆที่ไหนระเบิดวะยัดแม่
ไม่
ดึกๆที่ไหนเล่นระเบิดมายัดแม่กูเพิ่งรู้แล้วเนี่ย มันครับ ดูครับดูนะครับดูครับอาจารย์ลูกตุ๊ดครับผม
กรุณาออกมาด้วยครับ
อ่ะเหี้ยอะไรวะแอบที่หมายดูดิ โอ้ นี่เด็กเดี๋ยวผมถามจริงคุณอันนี้คุณมาสอนคุณที่คุณทักมาใน
ผมทนไม่ไหวแล้ว
Fanpage ผมเนี่ยคุณจะมาเกรียนผมหรือว่าจะมาทำคลิปผมหรือว่าคุณจะมาแก้เป็นอาจารย์มาสอนผมจริงๆเนี่ย
ผมเป็นอาจารย์นะครับ
อาจารย์นี่เหี้ยอะไรแอบชิบหายกูบุกอยู่คนเดียวเนี่ย
อันนี้ผมเห็นคุณทำคลิปไงผมเลยอ่อนให้ครับ
งั้นผมก็ต้องขอบคุณ พี่ชื่ออะไรวะพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร น้อง
ผมชื่อพี่โก้ครับ
ขอบคุณพี่โก้มากแล้วผมว่าขอบคุณมากครับที่มาสอนผมเนี่ยโอ้ผมได้ความรู้มากเลยจากคุณเนี่ย
ครับยินดี
คือคลิปที่แล้วไงผมพูดไปว่าใครแบบโหดๆเนี่ยสอนผมเล่น Free Fire หน่อยนะนี่ไงสวัสดีครับพี่เสือเห็นหลังคลิปพี่ว่าหาคนสอนเล่น Free Fire โหดๆนี่ผมเห็น skill การเล่นของพี่แล้วหมาไม่แดกเลยครับนี่ผมเด็กเก่า PS นี่แล้วเขาให้เข้า Discord มานะนี่ Discord ผมเองเข้ามาได้ถ้าพี่อยากเล่นโหดก็ไอคนเมื่อกี้ก็เป็นคนเมื่อกี้นี่เองครับเพื่อนๆผมไม่รู้ว่ามันเข้ามาเกรียนมาแกล้งผมหรือเปล่านะแม่งสอนโคตรมั่วเลยว่ะ ไอ้เหี้ยหรือว่ามันอยากดังก็ไม่รู้นะผมก็เลยอัดคลิปไปด้วยนะแบบการฝึกเล่น Free Fire อะไรพวกเนี้ยโอเคครับผมนะผมก็ต้องขอลาคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าผมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ